รายได้ตอนนี้ก็ร่วมล้านแล้วใช่ไหมพี่เก่ง
จริงๆมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์ยังคะ
เกือบๆครับน่าจะแตะ
พี่เกดรู้สึกยังไงกับคนนี้บอกว่าเปิดร้านปลาหมึกบางหน้าแต่
อ่า
ใช่
จริงๆคือฟอกเงิน
จริงๆคือรวยอยู่แล้วอย่างเงี้ยขายขายขำ
คำถามมันได้บอกว่า คำถามมันไม่เข้า เงินมันไม่เป็น
ใช่ครับคือจริงแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่า ในวันแรกอะที่เราที่เราที่เราขายแล้วอะยอดขายมันจะเยอะขนาดนี้บางทีแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นฟอกได้นะบอกว่ากูจะมาฟอกทำไมกับไอ้ไอ้ร้านปลาหมึกร้านเล็กๆถูกไหมตอนแรกว่าถ้าสมมติว่าเราจะฟอกเงินทำไมเราไม่เปิดร้านเพชรทำไมเราไม่เปิดร้านอะไรที่มันมีรายได้เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนแรกเรากะทำเล่นๆปลาหมึกเนี่ยผมจะบอกให้ลงทุนแค่สองสามหมื่นเนี่ยก็ทำได้แล้วเราไม่ต้องใช้เงินแสนสองแสนหรือว่าใช้เงินเป็นล้านเอาเงินตรงเนี้ยมาฟอกมันเป็นเงินที่น้อยมากฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกของผมอะมันแพงไม่แพงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาที่ซื้อแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคว่าเขา เลือกที่จะทานแบบไหนจริงๆแล้วผมจะขายตัวละสี่ร้อยหรือว่าตัวละห้าร้อยก็ได้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาจะซื้อว่าเขาเนี่ยอยากจะซื้อของของเราไหมแล้วก็ซื้อไปแล้วเวลาเขาทานแล้วเขาเขาโอเคกับรสชาติแล้วก็โอเคกับขนาดที่ได้ไปไหมจริงๆแล้วอะในโซเชียลนะฮะเรื่องดราม่าเนี่ยเยอะมากเขาจะบอกว่า คนพูดไม่ซื้อ คนซื้อไม่พูด
อืม เพราะอย่างล่าสุดเจนนี่ไปเหมาก็เป็นดราม่าเหมือน
ใช่ครับดราม่าเขาบอกว่าทำไมไม่ไม่
ไปอุดหนุนคนอื่นที่ลำบาก
อ่า ใช่ <chuckles> ใช่ครับก็เป็นกระแสทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระแสอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะมองมัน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 ในด้านไหนแค่นั้นเองครับ
จริงๆก็ตั้งรับกับมันเพราะว่าบางทีมันก็เกิดขึ้นกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วอะผมจะบอกว่าผมอะไม่ค่อยได้ไปสนใจอ่าคอมเมนต์ที่เข้ามาเท่าไรเกี่ยวกับเรื่อง drama ว่าปลาหมึกตัวเล็กจังเลยทำไมอ่าไม่เพิ่มเตาย่างอีกทำไมทำให้คนต้องรออ่ายืนรอนานเยอะๆจริงๆแล้วเราก็มีเหตุผลของเราที่เราต้องทำแบบเนี้ยแล้วก็ทุกวันเนี้ยที่ผมขายอยู่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำลงไปแล้วก็น้ำจิ้มที่ทำลงไปแล้วก็ปลาหมึกที่รับมาผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ผมทำดีที่สุดแล้วครับ
ก็เหมือนยืนยันว่าตัวขนาดกับตัวราคาเนี้ยก็คือมัน
ละ
balance กัน
มัน balance กันแล้วครับคือบางเจ้าอะผมจะบอกให้เลยว่าร้อยแปดสิบก็ยังเล็กกว่าที่ร้านผมเลยครับ
ของ อืมของเราราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะ
ร้อยยี่สิบราคาเดียวครับ
อืม
จริงๆตรงนี้พี่เก่งจริงจังมากแค่ไหนกับอาชีพปิ้งปลาหมึก
จริงจังครับเพราะว่าอนาคตอยากจะเปิดสักอ่าสิบสาขาแล้วก็ไม่ได้เปิดแฟรนไชส์นะครับกะว่าจะวิ่งเนี่ยครับสิบสาขาแล้วเราก็ขายของเราเอง
พอเรามาทำตรงนี้คนมองภาพลักษณ์เราเปลี่ยน
ดี ดีครับดีแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยคนก็จะมองเราว่าเราหาเงินมาจากไหนเราได้เงินมาจากไหนแต่ทุกวันนี้ก็ยังมี drama ว่าเราฟอกเงินบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ามุมมองคิดในมองกับอ่าคิดในมุมมองกลับกันว่าถ้าสมมุติว่าเราจะฟอกเงินทำไมเราไม่เปิดร้านเพชรทำไมเราไม่เปิดร้านอะไรที่มันมีรายได้เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนแรกเรากะทำเล่นๆปลาหมึกเนี่ยผมจะบอกให้ลงทุนแค่สองสามหมื่นเนี่ยก็ทำได้แล้วเราไม่ต้องใช้เงินแสนสองแสนหรือว่าใช้เงินเป็นล้านเอาเงินตรงเนี้ยมาฟอกมันเป็นเงินที่น้อยมากครับ
หลายคนยังมองว่าเราแบบว่าอ่ะพอพูดถึงปลาหมึกคนก็จะเป็นด้วยแป้งพนันด้วยพนันตรงนี้เรา โฟกัสกับคอมเมนต์อย่างนี้ยังไงบ้างหรืออยากจะบอกเขายังไงว่าให้หยุดคอมเมนต์
มองผ่านฮะผมถึงได้บอกว่าคนเราเนี่ยเหรียญเนี่ยมีสองด้านเวลามองผมเนี่ยไม่ต้องไปมองด้านที่ไม่ดีมองด้านที่มันดีเพราะว่า เกิดมาเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าผมเนี่ยก็มีด้านไม่ดีอยู่แล้วผมก็มีด้านที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นเวลามองผมเนี่ยให้มองด้านที่ดีพอด้านไม่ดีไม่ต้องไปมองครับแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าสบายตามากขึ้น
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ